สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
อยากให้ว่าวอย่าง
เอาอันไหนดี
พูดสิภาษาลาว
เอาให้เว้าอีหยังล่ะ
ให้เว้าอีหยังล่ะ
เลือกมาสักคำเบามาสักคำหนึ่ง
คอยดู ว่าวมาสักคำหนึ่งขอประโยคหนึ่ง
ให้อ่ะ
ถามว่าคุณเป็นใครคุณชื่อตัวเหรอตัวคือใคร
ตัวคือไผ
ฮะ
ตัวตัวตัวคือไผ
ตัวพืชไผ่ตัวพืชไผ่
ข่อยคือบ่ฮู้จัก
ข่อยบ่ฮู้จัก
ข่อยบ่ฮู้จัก
ก็บ่ฮู้จักข่อยบ่ฮู้จัก
เจ้าเป็นไผ
เจ้าเป็นไผตัวเป็นไผข่อยบ่ฮู้จัก
ข่อยบ่ฮู้
ข่อยบ่ฮู้อะไรจังฮู้เอาตาย
ข่อยบ่ฮู้จัก ข่อยบ่ฮู้จัก ตัวเป็นไผ
แล้วอะไรต่อ
หืม
เราเคยเจอกันหรือเปล่าแต่คุณคุณนะอะไรเงี้ยได้ไหม
เฮาเฮาเคยเฮาเคยพ้อกันอยู่ไส
อะไรนะ
เฮาเคยเฮาเคยพ้อกันอยู่ไส
ไอ้หยุดก่อนอะไรนะ
เฮาเคยพ้อกันอยู่ไสเออพ่อ
พ่ออ๋อ พ่อเฮาเคยพ่อกันอยู่ใส
เออ
เฮาเคยพ่อกันอยู่ใส
คือจือบ่ได้
คือจืดฮะ
จือบ่ได้
คือคือเหรอ
จือบ่ได้จือ
เอาพูดใหม่
คือจือบ่ได้
คือจือบ่ได้เฮาพ่อกันอยู่ใสคือจือบ่ได้
อืม เออก็คือจำไม่ได้ไง
เฮาพ่อกันอยู่ใสคือจือบ่ได้
เออ
จำได้แต่เสือพูดเร็ว
จือได้แต่เสือ
จื้อได้แต่เสือเฮาคือจื้อบ่ได้
เออเขาจือบ่ได้อืม
จื้อได้แต่เสือ มีอะไรอีก
อะไรอีกอะ
สิแล้วบ่แปลว่าอะไร
หืม
สิแล้วบ่
คิดแล้วบ่จะจะเสร็จไหมเนี่ยจะเสร็จไหมทำหนีบผมเนี่ย
พี่จุ๋มคนไทยแทนนึกภาษาลาวเสือบอกว่าหิเข้าหิวเข้ามาเสือเป็นไผ
ฮะ เสือเป็นไผ
เสือเป็นไผแล้วไงต่อแซ่บบ่อายแซ่บหลาย
เออเอื้อเอ๊ะ
แซ่ บเอาอีกจุ๋มมีอีกไหม
อะไรอีกไงอยากทำอะไร
ฮะ
อยากพูดว่าอะไรคุณอยากพูดอะไรคุณอยากพูดคำไหนจะแปลให้ จะทักเสือ
เหมือนไม่เหนื่อยเลย
เอาถามเสือนี่ไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้านะ
อ่ะ
มืออื่นเสือ
ฮะ
เสือมืออื่น
แค่เนี้ยนะ
เสือมือเสืออยู่เสืออยู่ในนี่บ่
อยู่
เสือ
บอ
เสืออยู่บ่เสือ
ได้กินอุ้ยหน้าผากย่น
เสืออยู่บ่เสือเฮ็ดหยังอยู่นั่น นี่ผมจ้ะ
ดูคนข้างหลังดูเหนื่อยมาก
เสือมืออื่นพอกันเสือ
เจ้าเหนื่อยบอ
บ่
แหม รู้เก่งพูดว่า เฮ้ยเราเป็นคน
หูคัก
เราเป็นคนละ
รู้เก่งรู้เก่งคือหูคัก
หูคัก
หูคักหูแน่
เจ้านี่มันหูคัก หู เจ้าอย่ามาหูคักได้ไหม
เออ
หูคักว่าเขาเหนื่อยเขาบอกเขาบอกเหนื่อย เขาบอกเหนื่อย หูคักดีนัก เจ้าเป็นคนเราได้ แกเป็นลาวปลอมปะเนี่ย
ไม่มัน บางไอ เรามาอยู่นานไงบางคำมันก็แบบ ต้องคิดก่อนไงว่าพูดยังไงอย่างนี้นึกออกไหม เดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยนไป
ว่าวแล้วก็ไป